สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงและนักเรียนคีย์บอร์ดทุกท่านนะผมเอกโสธาครับวันนี้ What's up bro เป็นไงต้องออกแนวแบบอเมริกาอเมริกาหน่อยไม่ได้เลยเพราะวันนี้ผมอยู่ในสไตล์ของอเมริกาล้วนๆเลยฮะนั่นคือสายกระบะ ต้องบอกเลยสายกระบะอะไรไฮดรอลิกฮะวันนี้ไม่ใช่ถุงลมนะถุงลมไปแล้วคราวนี้มาดูระบบไฮดรอลิกแบบจริงๆจังๆที่เขาเรียกกันว่าโรไลเดอร์กันบ้างอยู่ที่อยุธยาบ้านเรานั่นเองนะฮะนี่เลยคือรถไฮดรอลิกแท้ๆคือตรงนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่อนุรักษ์เกี่ยวกับไฮดรอลิกอยู่หรือเขาเรียกว่ายุค เก้าสิบ โดยแท้ true นั่นเองเอาล่ะเป็นใครนั้นวันนี้ฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกันกับผู้ชายคนนี้ฮะที่ยังรักเกี่ยวกับรถ เก้าสิบ ที่เป็นไฮดรอลิกแท้ๆอยู่แล้วทำไมเขาถึงไม่หนีไปถุงลมสักที วันนี้เดี๋ยวพาไปเจาะลึกกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมฮะขณะนี้ผมก็อยู่ที่โปรเจกต์ Fantasy Body
ครับผม
อ่านะครับผมคือตรงต้องบอกก่อนตอนนี้บรรยากาศดีมากๆอยู่อยุธยานี่เอง
ครับพี่
อ่าเดี๋ยวขอทักทายเป็นทางการสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆทางบ้านฮะ
อ่าผมคนจะเรียกกันติดปากว่าสองการยาง
พี่สองตรงนี้เขาเรียกว่าตรงไหนของอยุธยาทำไมบรรยากาศดีอ่ะ
อันนี้อ่าเป็นอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาแหละแต่แต่ขึ้นกับตำบลบ้านใหม่
อ๋อตำบลบ้านใหม่
ครับครับ
คือบรรยากาศดีมากแล้วตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็นเหมือนกาลาดเล็กๆนะสวยๆที่ว่าสำหรับทำรถตรงนี้โดยเฉพาะ
อ่า ใช่ครับพี่
แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยที่ผมเรานั่งกันอยู่ก็เป็นร้านอาหารด้วย
ร้านอาหาร
เปิดร้านยางสองกันยางมานานยังฮะ
ประมาณสิบปี
โอ้เป็นสิบแล้วเหรอ
ครับสิบปี
อยู่ในใกล้ๆกันไหม
ก็อยู่ห่างกันประมาณสองสามโล
สองสามกิโล
ครับ
เอานะครับแล้วทำไมพี่สองถึงยังชอบในสไตล์รถ เก้าสิบ ที่เราเห็นอยู่อย่างนี้
อืมจริงๆผมผมเล่นมาสักยี่สิบปีละ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
นั่นก็คือในยุคสมัยเป็นรุ่นทำที่ไหนอะไรไงฮะ
อ่าเริ่มเริ่มจากทำจากคาแดนมาก่อนเลย
อ๋อคาแดน
ครับครับครับ
ดังในยุคนั้นก็จะมีพวกอิมเมจมีคาแดน
ครับน่าจะเป็นวีโก้คันแรกในเมืองไทยที่ทำกับเขานะป้ายแดงทำป้ายแดงเลย
เหรอ ขออนุญาตถามฮะคือพี่ได้แรงบันดาลใจจากอะไรฮะถึงได้ทำรถในสไตล์แบบนี้ฮะ
ครับพี่ เมื่อก่อนระบบถุงลมมันไม่มีนะพี่นะแต่ผมชอบรถเตี้ย
อือฮึ
ผมว่ามัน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 สวยอะนะ
อ่าชอบรถเตี้ย ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอารถไปทำกับพี่หมู
นี่คือย้อนไปยี่สิบปีที่แล้ว
ตรงนั้น ใช่ครับใช่
คือเราชอบรถเตี้ยอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
แล้วแล้วตอนนั้นมีการเขาเรียกว่าเราศึกษาไหมว่าเฮ้ยรถเตี้ยเนี่ยจริงๆมันจะต้องเป็นระบบไฮดรอลิกหรืออะไรหรือจริงๆโหลดเฉยๆก็ได้
ไม่ไม่ไม่รู้เลยว่าเขาเล่นยังไงแต่ว่าเราว่าเตี้ยแล้วมันสวยอะ
อืม
สมัยก่อนจะมีพวก ที เอฟ อาร์ มังกรเนี่ยโหลดสวยๆกันนะ
อ่าใช่ใช่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะ
ทีนี้พอเรามาเปลี่ยนบอล body วีโก้นะผมว่ามันมันหาที่ทำมันก็มันไม่มีใครทำใกล้เราที่สุดนะ
แต่เดี๋ยวก่อนวีโก้โฉมแชมป์เนี่ยมันยี่สิบปีแล้วเหรอ
ตอนนั้น มัน เป็นโฉมแรกเลยแต่ผมมาแปลงหน้าใช่
อ๋อแล้วพี่ก็ไปแปลงหน้ามานะครับก็เลยกลายเป็น
ใช่ครับใช่
body ที่เป็นโฉมโฉมแชมป์
ใช่ครับแต่ก็ body ปีสองพันห้ารุ่นแรกเลย
เนี่ย รุ่นแรกเลยโอ้ตั้งแต่สองพันห้าคิดดูนะผู้ชม
รุ่นแรกเลย ครับปีสองพันห้า
ก็วีโก้รุ่นนั้นน่าจะหลังจาก ไทเกอร์
ครับ
พอไทเกอร์เสร็จก็เป็น วีโก้รุ่นที่พี่ซื้อเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าแต่ชอบรถเตี้ยตอนนั้นทำร้านร้อยยัง
ก็เข้าทำเลย ยังครับยังไม่ได้ทำ
ยังเลย
ยังมีรถคันเดียวเลยก็เล่นคันเนี้ยเล่นอยู่มาแล้วก็ไม่มีใครเล่นกับเราเลยมีเราอยู่คันเดียว
เดี๋ยวเล่าเล่าให้ผมฟังหน่อยในยุคนั้นในยุคที่เป็นรถเตี้ยที่แบบสไตล์ไฮดรอลิกในยุคเก้าสิบสังคมนะตอนนั้นเป็นไงบ้างดีไหม
ครับ มีคนเล่นเยอะนะครับก่อนหน้าผมก็มีคนเล่นเยอะ
อืม อืม
ตั้งแต่รถเก๋งรถอะไรเราตามติดตามทุกทุกทุก
ครับ
คนที่เขาเล่นเตี้ยๆแหละเพราะเราชอบรถเตี้ย
ครับ เออ
แต่ทีนี้วีโก้ในยุคนั้นมันมันมีน้อยมาก
อืม
มันแทบจะรถ body ใหญ่ๆถือว่าใหญ่มากตอนนั้นวีโก้เนี่ย
ครับ
body มันใหญ่แล้วตัวเราเล็กย่น
แล้วส่วนใหญ่เขาใช้รถอะไรทำกันตอนนั้น
สมัยก่อนผมเห็นไมตี้เอ็กเยอะ
อ๋อ Mighty X
อ่าไมตี้เอ็กเนี่ยเยอะมากทีนี้เราไม่ได้ใช้ไมตี้ไงเราว่ามันมีตังค์ซื้อวีโก้ก็เลย
อ่าเป็นโตโยต้า
เอาวีโก้ทำเลยดีกว่า
พี่คิดว่าความแตกต่างระหว่างไฮดรอลิกกับถุงลมมันแตกต่างกันยังไง
อืมถ้าการเล่นเนี่ยอ่าในยุคยุคหลังๆเนี่ยเขาก็เล่นแรงแล้วนะ
อืม ครับ
แต่ว่ายุคก่อนๆเนี่ยเขาจะเอาความสวยงามมากกว่า
อืมอืม
ทีนี้การใช้งานเนี่ยถุงลมน่าจะดีกว่านะความรู้สึกผมนะ
ถ้าใช้ในชีวิตประจำวัน
อ่าถ้าใช้ชีวิตประจำวันแต่ว่า
อ่า
ถ้าสายโชว์หรือว่าการไปเต้นออกเต้นหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยผมว่าไฮดรอลิกน่าจะมันกว่า
อืม
ผมก็เลยมีความเชื่อชื่นชอบว่าไฮดรอลิกอ่ะน่าจะมันกว่าแน่ๆ
น่าจะมันกว่าแน่
ผมผมก็เล่นแล้วก็เล่นมายาวนานก็ ปัญหามันไม่ค่อยเจอด้วย
ๆไม่มี
อ่าถ้าบางคนเขาจะกลัวเรื่องน้ำมัน
อ่า
เลอะอะไรเงี้ยนะถ้ามันแตก
มีไหม
ที่ผมใช้ทั่วไปผมไม่ไม่เคยเจอ
มันอยู่ที่เราเลือกไฮดรอลิก
นอกจากถ้าเราเล่นแรงๆกระชากแรงๆสายแตกมันก็เปลี่ยนสายเท่านั้นเอง
อืม ผมเห็นตอนนี้ถุงลมเขามีกระโดด
ไม่มีอะไร ครับ
แต่ไฮดรอลิกจริงๆแล้วมันมีมาก่อนไหม
ก่อนนะฮะ
มีก่อนด้วย
มีก่อนแล้วผมคิดว่าลิกน่าจะทำได้ดีกว่าด้วยถ้าถ้าทำแรงๆได้นะ
ณตอนนี้แค่ยังไม่มีใครทำ
ยังไม่มีใครทำ
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้กระโดดแบบสไตล์อเมริกาที่ดึงเออความต่อเนื่องในการเล่น
มี ครับ
อ่าในการกระโดดแต่ละครั้ง ระหว่างถุงลมกับไฮดรอลิก
อ่าระบบไฮดรอลิกมันเป็นใช้ไฟแบตเตอรี่เนาะ
ครับ
แล้วก็ขับเคลื่อนมอเตอร์
อืม
อ่ามันเล่นต่อเนื่องได้ยาว จนฝาแบตจะหมดเลยก็ได้
ก็ ก็คือไม่แผ่ว
ไม่แผ่วเลย
ถ้าเราสตาร์ทรถทิ้ง
ใช่ครับถ้าต่อระบบไฟพ่วงไฟชาร์จเราชาร์จยี่สิบสี่หรือสามสิบหกเนี้ยก็เล่น
เขาไม่มีถัง
ไม่มี
ไม่แล้ววาล์วมีไหม
มีวาล์วอ่า
วาล์วอยู่ตรงไหนฮะ
วาล์วอยู่ก็อยู่ที่ที่ปั๊มมาแหละติดกับปั๊มแหละ
อืม
ครับแต่ว่าระบบมันไม่ยุ่งยากมาก
ครับ
จริงๆระบบไม่ยุ่งยากมาก
อ๋อ
แต่ยุคนี้ปั๊มไฮดรอลิกหาหาค่อนข้างยาก
อื
มือสองเอามาทำใหม่ก็ยังหายาก
ม ครับ
หายากมาก
มันก็เลยความนิยมน้อยไป
ใช่เพราะว่ากลัวเรื่อง service หาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่คันหนึ่งก็ติดมาสิบกว่าปีก็ไม่เคยมีปัญหากัน
ไฮดรอลิกนี้ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวขยายความไฮดรอลิกหน่อยอย่างเช่น
ครับ
ท้ายที่ยกได้กระบอกที่มีสายไฮดรอลิกอยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็นระบบไฮดรอลิกอยู่แล้ว
ฮะ ใช่ครับ
จริงๆมันก็มีคู่กับบ้านเรามานานมาก
นานครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างรถแบ็คโฮก็เป็นไฮดรอลิก
ใช่ครับ
นะหรือว่าเป็นสิบล้อก็ไฮดรอลิก
ใช่ครับ
อ่าอันนั้นคือไฮดรอลิกแต่แต่กระบอกเล็กใหญ่ขนาดไหนก็ก็แล้วแต่ที่เขาใช้กัน
ใช่ครับพี่
แต่ที่เขาเอามาเล่นกันนะในในกระบะ นั่นก็คือเป็นขนาดเท่าไหร่ฮะ
แกนตอนนี้แกนประมาณยี่สิบห้ามิลสามสิบมิลเล่นได้แล้ว
อันนี้คือเล่นได้แล้ว
สามสิบมิล
คือคือลักษณะการยกการขึ้นลงของไฮดรอลิก มันเร็ว
เร็วได้ แล้วก็สามารถปรับ ให้เบาก็ได้
อ่าฮะ
อ่า
ครับพี่เวลาขึ้นอ่าถ้าเกิดเทียบกับถุงลมจะขึ้นเร็วกว่า
อ่าจริงๆถ้าถ้าเราไม่ไม่ได้ใส่โช้คซับเนี่ยเราขึ้นเร็วได้เท่ากันเลย
อ๋อ
อ่าอยู่ที่สปริงที่เราเข้าไปทดแทน
ครับ
อ่าอย่างถุงลมเขาอัดแรงด้วยลมใช่ไหมพอบาร์เยอะๆมันก็จะเร่งด้วยความแรงด้วยวาล์วเปิดแรงๆนะ
อ่า อืม
แต่ถ้าระบบไฮดรอลิกเนี่ยถ้าเราใช้สปริงนิ่มๆมันก็จะขึ้นธรรมดา
ครับ อืม
แต่ถ้าสปริงแข็งๆเนี่ย ก็เด้งเหมือนกัน
บึ๋งเลย
ใช่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างไฮดรอลิกกับถุงลมเนี่ยผมพอจะเห็นง่ายๆท่านผู้ชมอาจจะมองสังเกตดูง่ายๆอย่างเช่น
ครับ
ถุงลมเนี่ยมันจะใช้ถังเป็นการควบคุมคือลม
ใช่ ใช่
แต่ไฮดรอลิกจะใช้ปั๊ม
ปั๊ม
อ่าซึ่งมันแตกต่างกัน
อ่ามันมอเตอร์ปั่นน้ำมัน
ไฮดรอลิกมันก็เหมือนกับบอกโช้คอันหนึ่งนั่นแหละ
ใช่ครับใช่คล้ายๆกันหลักการเหมือนเหมือนเหมือนกัน
อ๋อ คราวนี้มันพูดถึงการขับขี่ฮะว่าทำไมถึงมีกระแสนิยมถุงลมมากกว่าไฮดรอลิกทุกวันนี้ในการขับขี่บนท้องถ่นน
อา จริงๆถุงลมมันมันนิ่มตามสัดส่วนนะนะ ถ้าเราขึ้นสุดก็ขี่ยากเหมือนกัน
อืม
ลงสุดก็ ก็ไม่ได้ขี่ง่ายใช่ไหมมันอยู่ที่โช้คซับที่ดีนะ
ครับ
ครับแต่ถ้าระบบไฮดรอลิกเนี่ยถ้าติดตั้งดี ขี่ได้มีวาล์วมีแอคเนี่ยใช้งานได้ดีเลย ไม่หนีกันแน่นอน
อืม อ่าแล้วการติดตั้งไฮดรอลิกต่อแต่ละครั้งละหนึ่งคัน
ครับ
อ่าสมมติอย่างไททันสีแดงคันสวยๆคันนี้
ครับ
คันนี้ก็ขึ้นลงสวยงาม
อืม
โยกไปโยกมาดูความ smooth ของมันก็เหมือนไม่ช้า
ก็ทั่วๆไปถ้ากับว่าถ้าเหมือนเราใส่อ่าวาล์วสองหุ่นถ้าเทียบถุงลมนะเท่ากัน
ครับ อืม
การขึ้นการลงเท่ากัน
ราคาในการติดตั้ง
อ่าไฮดรอลิกตอนนี้เป็นมือสองบิวใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะมีประมาณแปดหมื่นถึงแสน
ครับ โอ้โหราคาแรงนะ
แรงครับเพราะว่า
เริ่มต้นอย่างถ้าเป็นถุงลมก็หมื่นกว่าบาทก็ทำได้
หมื่นท้ายคือไฮดรอลิกไม่ได้
แต่ถ้าเป็นไฮดรอลิก ไม่ได้นะฮะ
ปั๊มตัวหนึ่งตอนนี้เชียงกงยังหาไม่ได้เลย
แต่ถ้าความคงทนหรือว่าความยาวนาน
อ่า ผมว่าไฮดรอลิกยาวนาน
ยาวนานกว่า
ยาวนานเพราะว่า
อ่า
อ่าอย่างปั๊มลมมันปั่นตลอดเวลาโอกาสเสียหายมันสูงกว่า
มันก็ไปใช้คู่กันแหนบได้ปกติถูกไหมพี่
ได้เหมือนกัน
อ่าก็คือเหมือนกับโช้คตัวหนึ่งอะนะ
ครับ
เออแล้วเราต้องใส่โช้คเพิ่มอีกไหม
ถ้าใส่โช้คมันก็ซับอ่าแรงหนืดของรถนะได้ดีกว่า
ดีกว่าก็คือเท่ากับต้องมีแกนไฮดรอลิก
ใช่ครับ
แล้วก็
โช้คซับ
โช้ค อ๋อ
อ่าถ้าอยากให้รถมันใช้งานนิ่ม ถ้าคนสายแบบโชว์เลยไม่ต้องใส่
มันก็จะแข็งแข็งหน่อย
ลอยเลย ลอยทั้งคันได้เลย
โอ้โหปึ้งขึ้นมาได้เลย
ครับลอยทั้งคันได้เลย
ในอนาคตอาจจะต้องได้เห็น
ครับ มีครับมีโปรเจกต์จะทำอยู่
เหรอแล้วอ่ะคราวนี้เราว่าถึงเรื่องโปรเจกต์ งานของพี่เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ รถเตี้ยรถสูงมันกลายเป็นเครื่องเสียงอย่างนี้อีก
ครับ ทำเพราะเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถเอ่อคนนิยมเรื่องเครื่องเสียงยกดัมแล้ว
อ่ะยกน้ำก็
มันก็ต้องมาใช้ไฮดรอลิกเหมือนกัน
อ่าไฮดรอลิกเกี่ยวข้องแล้วยกยกน้ำถูกไหม
ครับ มันใช้ระบบทำลมไม่ได้
เออ
อ่าก็คือถุงลมมันมีความระยะของมันแต่ไฮดรอลิกมันยืดยาวได้มาก
ถูกต้องใช่ใช่ แล้วแต่กระบอก
ใช่ครับ
และอย่างนี้เครื่องเสียงที่นี่รับติดตั้งทั้งหมดเลยเหรอ
ทำครับทำหมดเลย
ไอไอแบบยกดำเงี้ยดังดังมากไหมอย่างนี้
ใช่ ดังดังกว่ายุคยุคเก่าเยอะมาก
ผมเห็นเต็มเลย ยุคเก่ายุคเก่าจะต้องตีตู้
อ่าสมมติตีตู้ลงพื้นสิบห้าหกดอก
อ่า
กับอันนี้สิบห้าหกดอกแต่อันนี้ดังกว่ากันเท่าตัว
เหมือนแบบ เหมือนงานคอนเสิร์ตอะเวทีแบบประมาณตู้แบบใส่ไปตู้มตู้มอะไรอย่างงี้
ใช่ครับใช่ ใช่พี่ใช่ครับตอนนี้กระแสยกดัมมาแรงสุดแล้ว
ใช่ไหมฮะและ
มาแรงสุด
การยกดัมและติดตั้งพร้อมเครื่องเสียงอย่างเงี้ยตอนหนึ่งคันเนี่ยอย่างไททันที่ผมเห็นกันเนี้ย
อ่างบงบประมาณถ้าถ้าเป็นระบบเปิดทั่วๆไปก็อาจจะแสนปลายๆ
แล้วคันเนี้ย
ก็รวมปั๊มเลยรวม
อันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้เปิดทั่วไปไหม
อันนี้อันนี้เป็นดิจิตอลแล้ว เขาก็ชุดเปิดจะแพงกว่าหน่อย
เหรอ อ๋อก็คือตัวเล่นน่ะเหรอ
อ่าถ้าเป็นชุดเปิดใช้ดิจิตอลก็จะเป็นใช้ iPad ควบคุมหมดเลย
โอ้โห
ครับอย่างระบบพวกนี้ก่อนเราจะออกไปสู่การเปิดฟังเนี่ย
ครับ
ผมต้องมาจ้างคนมาทำ sound อีก
อ๋อต้องมีคนซาวเหมือนเหมือนจุนกล่อง
ใช่ ใช่ครับใช่เหมือนจูนกล่องเลย
อ๋อแล้วถ้าเกิดผมดูอยู่เนี่ยผมอยากทำรถเครื่องเสียงสักคันเนี่ย
ครับพี่
มีรถมาให้เดิมๆทำแบบเนี้ย
ก็
อ่าพร้อมไฮดรอลิกตั้งแหละ
ถ้าถ้าเป็นระบบดิจิตอลงบน่าจะอยู่ประมาณสองแสนห้า
สองแสนห้าคุณถึงจะได้แบบนี้แต่คุณอย่าไปหวังว่ารถคันนั้นคุณจะกลับเอาไปขาย
ใช่ครับ ใช่ไม่มีไม่มี
เพราะว่าทำแล้วคือทำไว้เก็บไว้เล่น
ใช่ครับ
นะนี่คือของเล่นเลยนะต้องบอกก่อนนะเริ่มต้นประมาณสองแสนห้า
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าทำไฮดรอลิกเตี้ยๆสวยๆอย่างไม่ว่าคันแดงคันวีโก้คันดีแม็กอย่างเงี้ย
บางบางคนเขามาตัวเปล่าเลยก็งบสามแสน
โอ้โหนี่หนักเลย
เพราะว่ามันมันล้อย่น body อันนี้ body สำคัญมากมันต้องย่น
แล้วล้อนี่จะได้
ถ้าไม่ย่นรถไม่กอง
จะได้ยี่สิบสองงี้ป่ะ
ได้ครับ
พี่หาได้ใช่ไหม
ได้นะได้ผมยังหาได้อยู่
แล้วยางยังมีขายอยู่ไหม
ยางก็ผมต้องสั่ง
ต้องสั่งเอาด้วยโอ้ยอย่าได้แตกเชียวนะกูบอกเลยว่างามไส้
ต้องสั่ง
ยานแม่เท่านั้นอะถ้าแตกอะจริงแล้วแล้วเราสามารถเอาล้ออื่นไปใส่ฉุกเฉินได้ไหม
<laughs> ครับ ได้ครับ
อ๋อยี่สิบอะไรยังใส่ได้อยู่อ๋อ
ใช่คือระบบระบบตรงนี้มันดีอย่างตรงสมมุติว่ามัน ยางแตกเส้นหนึ่งผมสามารถยกให้มันเหลือสามล้อแล้วดีดกลับไปล้อได้
โอ้โหนะฮะที่นี่ฮะรับทำเครื่องเสียงทำไฮดรอลิก
มันก็ช่วยได้ ครับ
คือตรงสายกลุ่มอย่างนี้เลยนะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอะไรอีกไหมครับพี่
มีทำสีครับตกแต่งสีด้วยทำสีด้วย
อ๋อมีสีด้วย สีลายๆแบบเนี้ยนะ
ใช่ผมทำ
เออสีลายอย่างนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ไปแล้ว
ก็ประมาณสามหมื่น
เพ้นด้วยนะ
เพ้นด้วย
เฮ้ย
สามหมื่น
ก็ได้อยู่นะ คือตอนแรกมันนึกว่าสติ๊กเกอร์ไม่ใช่ครับมันสีล้วน
สีครับสีล้วน
สีล้วนเลยนะนี่ฮะท่านผู้ชมนี่คือสายงานยุค เก้าสิบ ไฮดรอลิกโดยแท้จริง
ครับพี่
นะแล้วก็ยังยังยืนหยัดที่จะทำแบบนี้อยู่
ยังยังเล่นอยู่ยังชอบอยู่
ยังชอบอยู่แล้วมีมีเบนเข็มไหมจะไปทำถุงลมแล้วอะไรเงี้ย
ยังชอบอยู่ มีลูกค้าบางคนให้มาทำอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมก็พอทำปุ๊บลูกค้าก็ ยังมาเบนมาทางเราอยู่เพราะเวลาเวลาไปเล่น
ยังละ อ่าชัดเจน
เวลาปั๊มเขาเสียหายอะไรเงี้ยเขาเหนื่อยกับการเปลี่ยนปั๊มถ้าปั๊มถูกๆนะ
ขอ ขอเน้นย้ำนะเรื่องความขับเอ่อเขาเรียกการขับขี่บนท้องถนนนะเรื่องความนิ่มนวล
ครับ
อาจจะ ด้อยกว่าถุงลม
อาจจะด้อยกว่าถุงลมแต่มันอยู่ที่ที่ระบบที่ที่การติดตั้ง
อาจจะนิดหน่อยนะ อ่าฮะ
ถ้าลูกค้าต้องการแบบเผื่อโชว์ด้วย
อืม
ใส่สปริงแข็งหน่อย มันก็พร้อมโดดอะไรเงี้ยอ่าพร้อมโดด
มันก็พร้อมโดดนะท่านผู้ชมถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจ
ครับพี่
อยากมาทำรถกับพี่
ครับ
เราติดต่อได้ไง
อ่าเบอร์โทรก็ได้ครับหรือ Facebook ก็ได้ Facebook ก็สองการยางอยุธยา
ครับ
ครับถ้าเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปด แปดสองสี่เก้าหนึ่งสี่สี่
อืมนะครับผมนี่แหละนี่คือผลงานที่เขาเรียกว่าเป็นคน เก้าสิบ โดยแท้จริงแล้วก็เล่นรถมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
ยี่สิบปี
อย่างน้อยเนี่ยคุณเข้ามาคุยกับเขาก่อนแล้วเข้ามาดูผลงานเขาก่อนผมเห็นรถเต่าเนี่ยสวยสวยคันนี้และ Amazing มากรถเต่าคันนี้มีคัสซีด้วย
มีคัสซีด้วย
เออเดี๋ยวไว้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะมาใหม่
ครับพี่
นะครับคันนี้มีคัสซีและเครื่องไม่ได้อยู่ข้างหลังด้วย
เครื่องไม่ได้อยู่หลัง
<laughs> นะเดี๋ยวพามาชมกันนะท่านผู้ชมวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากนะครับที่เขาเรียกว่าให้ความรู้กับพวกเรา
ครับพี่ ครับพี่
ขอบพระคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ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 